สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะโบจะพาทุกท่านมาชมโครงการ เดอะนิช ไอ ดี ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าวค่ะ สามารถเข้าออกได้ถึง สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ จะเป็นเส้นทางแรกนะคะ ถนนลาดพร้าวค่ะ และอีกหนึ่งเส้นทางเลยกับถนนรามคำแหงนั่นเองค่ะ เดินทางง่ายติดถนนใหญ่ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ มีรถไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกด้านในคอนโดแห่งนี้ก็ครบครันไปด้วยนะคะ มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางด้วยค่ะ ส่วนในห้องจะน่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาด้านบนแล้วค่ะ ห้องที่โบจะพามาชมกันนะคะ อยู่ที่อาคาร D ค่ะ ชั้น สาม ห้องเลขที่ สี่หกหกทับสามหก ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในห้องกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องชุดค่ะ จะมีทั้งหมดนะคะ หนึ่ง ห้องนอนค่ะ แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะคะ ที่สามารถทำเป็นห้องครัวได้ มีห้องนั่งเล่นค่ะ อย่างที่เรายืนอยู่กันตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ พื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะสำหรับห้องนี้ และก็บริเวณตรงห้องนี้นะคะ จะที่ติดกันเลยค่ะ จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งเราก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ เดี๋ยวโบจะพาทุกท่านไปชมอีกสองห้องกันดีกว่า
Okay.
เริ่มต้นจากห้องนอนเลยค่ะ ในส่วนของห้องนอนนี้นะคะ ก็พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ ซึ่งห้องนอนตรงนี้สามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด หก ฟุตได้เลยค่ะ และก็ยังมีพื้นที่ให้คุณสามารถ built in furniture จะเป็นตู้เสื้อผ้า ชั้นวางนะคะ หรือว่าใครอยากจะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งทำเป็นโต๊ะทำงานในห้องนอนก็มีพื้นที่เหลือเหมือนกันค่ะ และที่ติดกันนะคะ มุมด้านนี้ค่ะ ด้านนี้คุณสามารถทำเป็นมุม walk in closet ก็ได้ และก็มีประตูอยู่หนึ่งประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็นประตูห้องน้ำที่เชื่อมต่อกับห้องน้ำที่อยู่ด้านนอกนั่นเองค่ะและเดี๋ยวเราไปชมห้องครัวกันบ้างดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวเขาจะมีประตูบานสไลด์แบบนี้ที่เป็นกระจกใสนะคะ ซึ่งด้านนี้ค่ะนะคะ ห้องครัวนี้มีการต่อท่อไว้เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถ built-in นะคะ เป็นชุดครัวได้เลยค่ะ และก็ที่ติดกันจะเป็นส่วนของระเบียงห้องค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะที่บอกว่าเป็นห้องครัวได้ดีมากๆเลย เพราะว่าเปิดระบายอากาศจากตรงส่วนที่เป็นพื้นที่นะคะซักล้างหรือว่าเป็นพื้นที่ระเบียงห้องค่ะ ซึ่งมุมของห้องนี้นะคะ มองลงไปค่ะ จะเป็นวิวที่สวยมากๆเลย เพราะว่าเป็นวิวของสระว่ายน้ำนั่นเองค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียม เดอะนิช ไอ ดี ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ เริ่มต้นจากถนนเสรีไทยมุ่งเข้าสู่ถนนลาดพร้าว จากนั้นให้ขับตรงมา สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสี่ จากนั้นขับตรงมาประมาณ สองร้อย เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านหน้าครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะที่โบพามาชมกันวันนี้ค่ะ กับโครงการ เดอะนิช ไอ ดี ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ ถูกใจคุณผู้ชมกันบ้างไหมคะสำหรับท่านไหนที่สนใจห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่าติดต่อพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางการติดตามและติดต่อพวกเราได้เช่นเดียวกันค่ะ กับ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากโครงการแห่งนี้แล้วนะคะ เรายังมีอีกหลายโครงการให้ทุกท่านเลือก ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อกับทุกท่านให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะพาทุกท่านไปชมโครงการที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ